สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในรายการ P'Tep Daily ในช่อง P'Tep Content วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมแพะเมืองผีกัน และนี่ก็เป็นป้ายของแพะเมืองผีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นภาพ เป็นอุทยานแห่งชาติบริเวณนี้ แล้วก็มีอีกหลายๆป้ายที่บอกว่า แถวนี้เป็น ไอการอนุรักษ์ของสิ่งแวดล้อม ตอนนี้พี่ผีอะไรพี่ขอกินอาหารก่อนนะครับ สั่งอาหารนะครับ เอาส้มตำปูพริกสองเม็ดพอนะครับ
ปูพริกสองเม็ด
กับข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ข้าวเหนียวหนึ่ง ค่ะ เนื้อย่างก็ค่ะ
ไม่เอาครับ ตอนนี้พี่ก็ขอเติมพลังก่อนแล้วเราจะไปเจอกันอีกทีตอนที่เราเติมพลังกันเสร็จนะครับ ตอนนี้พี่เทพได้เติมพลังเสร็จแล้ว ตอนนี้พี่เทพมีพลังเต็มที่แล้ว พี่เทพก็จะพาทุกคนไปชมแพะเมืองผีกันเลย แล้วตอนนี้คือจุดที่เขาได้ถ่ายนกไว้ นกที่อยู่ในบริเวณนี้ มีนกหลายๆชนิด ซึ่งแต่ตัวน่ารักมาก ทั้ง นกปลอดทอง นกปลอดปลอดหัวสี เขมา แล้วก็นกอีกหลายๆอย่าง ตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้ นก อีเสือสีน้ำตาล ตาโตโตน่ารักน่ารัก ปากก็เล็ก แล้วก็มีนกชายเลนเขียว แล้วก็มี นกกระจิบธรรมดา แล้วก็มีนกอีกหลายๆชนิดที่อยู่ในบริเวณนี้ เราก็จะไปชมกันเลย นี่คือประวัติของแพะเมืองผี ตอนนี้พี่เทพจะเล่านิทานให้ฟัง มียายแก่คนหนึ่งเขาได้เข้ามาในที่แพะเมืองผีตรงนี้ เขาก็ได้ไปเจอหลุม ขุดทอง เขาก็เก็บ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  แล้วทีนี้เขาก็จะออกไปแล้ว แต่เขาออกไม่ได้ เขาก็เลยเอา ที่ เขาหยิบมาเป็นทองที่เขาหยิบมาไปไว้ที่เดิม แล้วเขาก็ออกได้ ต่อมาก็มีชาวบ้าน เขาเดินตามรอยเท้าของยายแก แล้วพอไปสุดปากรอยเท้า ก็ไม่เจอทองว่าอ้าวไม่เห็นมีทองเลย มีแต่เสา เขาก็เลยตั้งชื่อบริเวณนี้ว่าแพะเมืองผีนั่นเอง แล้วก็จะไปชมกันต่อเลย นี่เราก็จะขอพักสักแป๊บหนึ่งตอนนี้พี่เทพเมื่อยขาพี่เทพก็จะเข้าไปนั่งพักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทุกคน ทุกคนที่นี่แพะเมืองผีมีผีจริงๆด้วย ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มี ผีเสื้อ เต็มไปหมดเลยโอ้นี่ก็มีหนึ่งตัวมีหลายตัวเลย สีขาวสีชมพูมีเพียบ ถึงแม้สถานการณ์ช่วงนี้จะมีโควิดแต่ก็ยังจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ อยู่บ้าง ก็เป็นสีสันให้กับ การเที่ยวบาง บางแหล่งที่ไม่มี การเสี่ยง และนี่ผีเสื้อ สวยมากตัวสีดำปีกสีขาว ตรงนี้ที่แพะเมืองผีเป็นลักษณะแบบนี้เพราะโดนลมกัดเซาะที่อเมริกาก็มี ทุกท่านคงน่าจะรู้จักแกรนด์แคนยอนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกัน ตอนนี้พี่เทพได้เดินจนเหนื่อย พี่เทพหน้าแดงเป็นตูดลิงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่เทพก็จะ ขึ้นไปพัก สักพักหนึ่ง แล้วก็จะเริ่มถ่ายกันต่อ แล้วที่ที่แพะมันผีแบบนี้เพราะถูกน้ำกัดเซาะที่เขาแจ้งไว้บริเวณนี้ว่าถูกน้ำกัดเซาะใน ในเมื่อก่อน ทำให้แพะเมืองผีมีเอกลักษณ์ของตัวเองคล้ายของแกรนด์แคนยอนที่อเมริกา สวยมาก ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปบนจุดนั้น ชมวิว เราไปดูกันเลย นี่พี่เทพก็ได้อยู่ที่จุดชมวิวแล้วบนโถงแถวนี้ วิวก็ดีแถมอากาศก็ยังดีด้วย สดชื่น เราไปดูวิวกันเลย แล้วตอนนี้ช่อง P'Tep Content ในรายการเทพเดลี่ได้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง P'Tep ด้วยนะ บ๊ายบาย